ทุกคนจะได้มองเห็นถังเนี่ย 4-5 ถังของโก่งธนูนี่ก็คือไม่ใช้งบประมาณเขาจะใช้ของเหลือใช้ของเก่าเนี่ยขยะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยได้ประมาณ2 เดือนแล้วที่ใส่ถังไว้
อ๋อคือเอาขยะพวกจากครัวเรือน
ครับ
มาใส่ในถัง
ใส่ในถังเพื่อไว้ทำปุ๋ย
อ๋อ
มันจะมี10 วัน 15 วันขยะทุกอย่างทุกประเภทเนี่ยนี่คือพอแห้งดีแล้วเราจะไปคลุกเคล้าสู่แปลงผักและทุกคนจะปลอดสารเคมี
ใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณ2 เดือนหรือ60 วัน อย่างเช่นตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็ประมาณ45 วันเนี่ย
อืม
จะมีอยู่เลยเราจะรู้เลยคนโก่งธนูจะรู้วิธีการนี้
ค่ะ
โดยถังเนี่ยเราจะถังสีเก่าๆมาเนี่ยเจาะตูดที่เราไม่ใช้งบประมาณเจาะตูดแล้วก็ฝังดินลงไป
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคือนั่นคือ ขยะอยู่กับดินเลย
ครับ
อ๋อเจาะตูด
ครับ
อ๋อให้ได้ตามถังของถังที่เหลือใช้ด้วย
ครับ ตามนี้เลยครับอยู่ที่ประชาชนมากน้อยเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีเขา
ค่ะ
เนี่ย1 2 3 4เนี่ย
แสดงว่าใส่ไม่ต้องเต็มถัง
ไม่ต้องเต็มถังครับในส่วนตรงนี้ก็ประมาณ
ค่ะวิธีก็คือ
60% ครับของถัง
60% อ๋อแล้วก็ฝังปุ๊บสองเดือน
2 เดือน
สองเดือนแล้วเอามาใส่อ๋อปลูกผัก
ปลูกผัก
รอเลย
ผสมคลุกเคล้ากับดินเนี่ยและหว่านสู่แปลงผัก
โอ
หรืออย่างเช่นบางบ้านเนี่ยเขาไม่มีปลูกผักกินเนี่ยเขามีต้นไม้ยืนต้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นมะม่วง
้ ค่ะ
หรือขนุนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีฝังที่ ใต้ต้น เพื่อดูด
อื
<coughs> เป็นปุ๋ย
ม ค่ะ
ครับ เนี่ยอย่างผักต่างๆเนี่ยเป็นผักของพระองค์ทั้งนั้น
ค่ะ
ที่มอบให้คนโก่งธนู
แล้วก็ปลูกแล้วแบ่งปัน
แบ่งปันครับที่นี่แบ่งปัน
อ๋อ
อย่างเช่นแม้แต่มะนาวดองเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีวิธีการถนอมอาหารเพื่อไว้แบ่งปันกัน คือทุกคนจะพูดได้เลยว่าไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อขายกันและทุกคนจะได้ความสามัคคีใครมีผักมีปลาเขาจะแบ่งปันกันหมด ครับ
แล้วว่าพออันนี้คือขยะเปียกเสร็จแล้วขยะแห้งพอแยกแล้วเนี่ยไปขายแบ่งจัดการยังไงคะคุณลุง
ขยะแห้งอย่างที่เหลือ 30% เนี่ย 30% เนี่ยจะบอกได้เลยว่าขยะแห้งเนี่ยเขาจะมารวบรวมกันจุดรับซื้อขยะของทุกเดือน ขยะแห้งที่ทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยขยะเนี่ย ที่ดูแลกันจริงๆเนี่ยขยะเนี่ยเราทำมาเนี่ย3 ปีเนี่ย ที่ว่า3 ปีได้เงิน3 ล้านกว่าบาทเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยได้ 80,000 กว่าบาทเราทำเป็นขั้นเป็นตอนเราไม่มีการ ทุจริตใดๆทั้งสิ้นเรามีความโปร่งใสโดยชาวบ้านบริหารจัดการกันเอง ชุมชนเข้มแข็ง
คือขยะเปียกเอ้ยขยะนั่นคือไว้ขายแล้วไอ้ส่วนที่ขยะอันตรายกับขยะพวกเนี่ยค่ะ manage ยังไงนะคะ ค่ะ
<coughs> อย่าง ขยะ ซื้อขายเนี่ยเขาก็จะแยกอย่างที่ขั้นตอนเราดูกันมาเมื่อกี้เนี่ยนะและทีนี้ขยะอันตรายอย่างขยะหลอดไฟถ่านไฟฉายเนี่ยเขาก็รวบรวม เพื่อเก็บส่งอบจ.จะ ถึงเดือน2เดือนเขาจะดูว่าปริมาณเยอะไหมเขาก็จะโทรใช้วิธีโทรเช็คกันว่าเพราะนั่นก็รวบรวมไปทำลายให้ถูกที่ถูกทาง
ค่ะแล้วขยะอีกอันหนึ่ง
ขยะอีกอันหนึ่งอย่างเช่นแพมเพิร์ส ผ้าพันแผลในส่วนตรงนี้เราจะไม่ให้รพ.สต.เป็นผู้รวบรวมเพื่อจะให้โรงพยาบาลประจำจังหวัดมารับและไปทำลายตามขั้นตอนตามวิธีการ
วิธีแบบนี้ทำให้เราประหยัดงบประมาณที่นี่ไม่มีรถขยะมาเก็บยังไงช่วยเล่า
ตำบลโก่งธนูต้องบอกเลยตำบลโก่งธนูไม่มีรถขยะไม่มีถังขยะทำให้คนเนี่ย เก็บขยะของเรามี 1,700 คนเนี่ย ช่วยกันดูแลตำบลเราครับ
อืมค่ะ แล้วยังรวมไปถึง เรื่องถึงพองานทำงานศพพวงหรีดเรา manage
เรามีขั้นตอนของเราตำบลโก่งธนูทำนวัตกรรมพวงหรีดมาทำมาประมาณ10 ปีเนี่ยตอนนี้ปีหนึ่งเราขายได้ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทคนโก่งธนูเสียชีวิตต้องใช้พวงหรีดของหมู่ที่5ตำบลโก่งธนูโดยส่วนตรงนี้ก็คือเป็นความร่วมมือของคนหมู่ที่5จริงๆครับ
อยากรู้ว่า หัวใจของการทำแบบนี้ที่ไม่มีขยะและความสำเร็จมันเกิดเพราะอะไร
เกิดเพราะความเข้าใจเข้าถึง และเราก็พัฒนาได้ผู้นำทำก่อนและความโปร่งใสเท่านั้น ทำให้ทุกคนเข้าใจเนี่ยเขาจะทำตามนายกทำตามข้าราชการคนโก่งธนูเนี่ยเป็นคนที่สามัคคีกัน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้เนี่ยต้องขอบคุณเลยขอบคุณ คนโก่งธนูทั้งตำบลที่ช่วยเหลือตำบลเรามาตลอดในส่วนตรงนี้บอกได้เลยว่าขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนของโก่งธนูเนี่ยเราช่วยกันทุกฝ่ายเนี่ยอย่างเช่นพวงหรีดที่เห็นเนี่ยอย่างใครเสียชีวิตคนโก่งธนูหรือผู้นำเนี่ยต้องใช้พวงหรีดนี้ของหมู่ที่5ตำบลโก่งธนู เราจะลดขยะถามว่าขยะเนี่ยที่เกิดได้เนี่ยไม่ว่างานศพงานอะไรต่างๆเนี่ย คนโก่งธนูเนี่ยจะคิดกันอย่างเดียวว่าสั่งพวงหรีดสดดอกไม้สดเนี่ยมันก็กลายมาเป็นขยะแต่ของเราพอเสร็จแล้วเขาก็จะแจกเป็นพัดเป็นของชำร่วยต่อไปทำให้ตำบลโก่งธนูไม่มีขยะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม้แต่ ขยะมูลฝอยจากเราทำ โครงสร้างของพัดเนี่ย เราก็ไปทำรังไก่ไปทำเห็ด ของตำบลโก่งธนูแหละเราจะใช้พวกนี้เป็นฐานของการ ไปรวมกับหัวเชื้อ ที่เพาะเห็ดได้
แล้วเด็กๆ เราสอนตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
เด็กเป็นหมดผู้ใหญ่เป็นหมด เวลาว่างของคนโก่งธนูเขาจะสานพัดเรามาส่งที่กลุ่มนี่ครับ ปีหนึ่ง 3-4 แสนอย่างพวงเนี้ยก็ราคา500 บาท อย่างเช่นผู้ว่าลพบุรีหรืออดีตผู้ว่าลพบุรีจะใช้พวงหลีดนี้ทุกงานเนี่ยทำให้ตำบลเราเข้มแข็งที่บอกผู้นำทำก่อนคำว่าผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักการเมืองข้าราชการระดับหัวหัวของจังหวัดหรือระดับอธิบดีอย่างเพื่อไม่นานเนี่ยอธิบดีพชเนี่ยสั่งผมไปวัด มงกุฎ เพื่อไปมอบให้งานสำคัญงานหนึ่งก็ใช้พวงหลีดตรงนี้ครับ
ค่ะท้ายนี้เชิญชวนว่าเรายินดีที่จะสอนแล้วก็ทุกคนมาเรียนรู้ที่นี่
ก็อยากจะบอกทุกคนทุกท้องถิ่นหรือส่วนงาน ราชการที่บริหารจัดการแล้วไม่สำเร็จเนี่ย ผมเชื่อว่ามาดูโก่งธนูมาและไปทำเลยเชื่อว่าสำเร็จทุกเรื่องครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ